แล้วจะเล่นบทเพลงไหนก่อนดี <coughs> ตามพิธีเริ่มจากอันนี้แล้วกันนะ ไป let's go มาแล้ว โอ้ หลบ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  เฮ้ย เพลงอันนี้ ผมชอบนะ ฟังดูแล้วมันดูเพราะดีเพลงเนี่ย เฮ้ย เพลงนี้ชอบกว่าเพลงอื่นเลย ที่ไม่ใช่ตอนต่อสู้กับบอส เอาละ สี่เหลี่ยมมาแล้ว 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 โอ้โห เหมือนเป็นดาวอ่ะ ดาวเคราะห์แบบวนไปวนมา จอเริ่มเปลี่ยนสี โอ้โห ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เอ้ย ไม่ได้ยากขนาดนั้น ไม่ได้ยากกว่าที่ผมคิด ชึบ โอ้โห อึ๊บ แดดหลบเลยละกัน ผมคิดไม่ออก โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน โดน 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 โดนไปทีนึงไม่เป็นไร ทีนึงไม่เป็นไรหรอกเนาะ อย่าเยอะสิ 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 ฮัลโหล ปึ๊บ ปุ๊บ เออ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 โอเค โอ้ บรรยากาศมืดแล้ว อะไรอีกอะ เยอะแยะไปหมด โอ้โห ตาย เอาไงดี ตรงนี้ โอ้ โดน โห โอ้ย โดนอีกแล้วอะไรกัน ปุ๊บ ผ่าน ลุบ หลบ ปุ๊บ โอเค อยู่ตรงนี้แหละ โอ้ ฮึบ โอเค โห เรียบร้อยลงมาแล้ว ผมต้องหลบใช่ไหม ปุ๊บ ปุ๊บ checkpoint มา ได้ checkpoint แล้ว โห บรรยากาศเปลี่ยนอีกแล้ว หลบดีกว่า น่ะ มาแล้วอันใหญ่ โอ้โห บรรยากาศอย่างสวย ปึ๊บ ฮึบ สวยมากอะคุณผู้ชม อุ้ย ช็อตนี้ของเพลงนี้นะ อันนี้น่าจะสวยสุดแหละ ฮึบ โอ้ โว้ โว้ ใจเย็น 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 โอ้ฮะ จะผ่านอยู่แล้วอีกนิดหนึ่ง เกือบจะได้ checkpoint แล้ว เอ้ย ระวัง ระวัง โอเค ปึ๊บ ไม่โดน ฮึบ แดด หลบ ปึ๊บ ขึ้น แล้วก็ซ้าย ขวา ขวา แล้วก็หลบ โอเค แล้วก็หลบกระสุนอันเละ โอ้ย โดน ปึ๊บ โห ฮึบ ปึ๊บ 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 โอเค ผมไหวอยู่ โอ้โห เฮ้ย แต่มันเยอะไปไหมเนี่ย โอ้ โอ้ สวยอ่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งชมเลย เอาเล่นให้ผ่านก่อน เหลือชีวิตเดียวแล้วด้วย checkpoint เยี่ยม checkpoint ตอนนี้ก็ไม่ช่วยอะไรแล้ว เพราะว่าผมมีชีวิตเดียว กู โอ้ no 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 โอ้ มุมนี้ได้ไหมมุมนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ปลอดภัยคุณผู้ชม อุ้ยแต่สวยดีเพลงนี้แบบ สี่เหลี่ยมแบบมาเป็นคลื่น ผมผ่านแล้ว ก็ดีแล้วปะ จะได้ผ่าน มาเอาชิ้นส่วนแรกกันเลยดีกว่าป้า <coughs> โอเค ได้ชิ้นส่วนแรกแล้วนั่นก็คือ ใบเรือใช่ไหมน่าจะใบพัดเรือ อันเล็กสุดต่อไปก็ ชิ้นส่วนปะ โอเคเข้ามาแล้ว โอ้โห ผมอยู่ตรงไหนดี ประมาณตรงนี้แหละ ผมก็จะฟังเพลงพวกนี้ไปเรื่อยๆแล้วเนาะ ระหว่างหลบ อยู่ตรงนี้แหละ คือทำนองเพลงตอนนี้คือมันเน้นชิวๆโอเคมันเริ่มจะไม่ชิวแน่ๆผมว่า โอ้โหดูพลังอีกแล้วเหรออ๋อวงกลมอันใหญ่แล้วก็ไปรวมตรงกลางแล้วก็แตกกระจายมาเป็นชิ้นส่วนเล็กเกมเขาเข้าใจคิดแท้เกมเขามีสีสันโอ้หลบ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 โอเค อยู่ตรงนี้แหละชึบ ชึบ โหโอ้ยโดนได้ไงเนี่ย ผมกะว่าจะไม่โดนแล้วนะ โอเค มันชาร์จแล้ว ชาร์จโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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  โอเคให้ผมได้ที่ตั้งหลักแล้ว ไปทางไหนก็เจอแต่วงกลมวงกลมโอ้ยโอ้ยวงกลม อยู่นอกเขตแล้วกันเอ้ยขออยู่นอกก็ไม่ได้แดด ขึ้นโอ้ย อ๋อโอ้โห เพลงนี้ checkpoint มีแค่ที่เดียว ต่อจากนี้ผมต้องผ่านให้ได้ไม่งั้นไม่มีที่ checkpoint แล้วโอเค ได้ผมจะทำให้ดีที่สุดออกข้างนอกเอ้ยออกข้างนอกไม่ได้อึ๊บลงขึ้น ลง ตามไปตามไปตามไปลง ออกออกได้แล้ว อยู่มุมนี้ก่อนผมขอตั้งหลักก่อนเข้ามาลงโอเคผมต้องพยายามอยู่ในวงกลม โอ้โห โอ้ เล่นเกมนี้แล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แดดหลบ โอ้โห วงกลมอย่างสวย ดูมีมิติมากโอ้โอ้ใจเย็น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 จุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค อะไรเนี่ยโอ้โห จะผ่านแล้วว่าเมื่อกี้ เหมือนมันเริ่ม boss fight ใหม่ ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมันเริ่มสู้ boss fight เลยด่านนี้แต่โชคดีนะมันมี checkpoint สักอันหนึ่งก็ยังดี เอาไงต่อเอ้ย โอ้ทำไมเพลงนี้มันยากจังโอ้โห โอเค ผมจะรอแล้วกันฮึบ โอเค ไหวอยู่แสดงว่าไม่ได้ โอ้ไออันเนี้ยหลบยากผมจะพยายามนะคุณผู้ชม ปุ๊บ อุ้ยแต่วงกลมเขาทำให้เกมมันดูสวย จุดจบ it's over <laughs> รอบสอง <sighs> ใครจะไปยอมแพ้ง่ายๆล่ะ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ไป ใช่มันยังไม่จบ เกมเขาทำให้เราดูมีกำลังใจเนาะแต่มันก็ยากเกินโอเค อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ แล้วจังหวะนี้ โอ้ แดกเข้ามากลาง โอเคมาได้ครึ่งเพลงแล้ว เฮ้ย ฮึบ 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 โอเครอบนี้ผมเริ่มรู้วิธีเล่นแล้วรู้จังหวะของเพลงนี้แล้วฟึบ เฮ้ยฟึบ ฟึบ แดดเป็นแล้วมันทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย โอ้ no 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 ขอร้องขอร้องกลัวแล้ว โอ้ โอ้ อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้มาไอ้วงกลม โอ้แต่มันหมุนสวยมากอะไอ้วงกลมอันนั้น เกือบโดนโอ้ยโดน หุย โอ้ยไม่ชีวิตผม ปูสาห์เล่นมาตั้งนานจะตายไม่ได้ อ้า เกือบผ่านเพลงแล้ว อ๋ออันนี้ยากไปไหนวะเนี่ย โอ้โหรู้สึกร้อน เกมมันหัวร้อนจริงๆชึบอึ๊บ ฟึบ โอเค เอ้ยโอ้โหลืมดูไอ้กลมๆอันใหญ่ ฟึบเอาไอ้โดนฟรีอีกแล้ว ฟึบ ฟึบ โอ้ระวัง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  มาเยอะอีกแล้วไม่ ฮึบ ตรงนี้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  ได้แล้วได้แล้วเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา กลัวแล้วกลัวแล้ว อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อยู่มุมไว้อยู่มุมไว้โอ้โหอยู่มุมไม่ได้แล้วโอ้ย เอ้ยไอ้โอ้โห โอ้โห กลมๆทางนั้น กลมดิก เอ้ยโอ้โหเกือบหลบไม่ได้เมื่อกี้ ใกล้จบเพลงแล้วแม็กพยายามหน่อยแม็ก พยายามหน่อยให้จบใกล้จบเพลงนี้แล้ว โอ้จะจบเพลงนี้สักทีขอแบบท่อนง่ายๆแล้วได้ไหมต่อจากเนี้ย ท่อนง่ายแล้วใช่ไหม อ๋อขอบคุณครับเกม ผ่านบทเพลงนี้สักทีต้องเล่น3รอบเนี่ยก่อนจะผ่าน รางวัลได้สามเหลี่ยมอีกอันแล้ว <coughs> เฮ้ยเหนื่อย เรียบร้อยปลดล็อกชิ้นส่วนเรือโอเคเหลือแค่ใบเรืออีกอันหนึ่งอันใหญ่สุด ของ่ายๆนะเพลงนี้ไม่ต้องง่ายมากก็ได้เอากลางๆ ไม่เหมือนเพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ยากเกิน <coughs> โอเค โอ้โหเริ่มมาก็วงกลม2อันแล้ว อุ้ยมีการขยายอยากขยายให้มากอยู่ตรงนี้ดีกว่า รู้สึกมันเริ่มอันตรายขึ้นเรื่อยๆ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอย่าเยอะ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  อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ โอ้โหขึ้นเกือบขึ้นไม่ทันอะไรอะไรด้านนู้นอะไร โอ้โหโอ้โห กะจะไม่ให้มีที่ยืนอยู่เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ที่จะไม่มีให้ยืนอยู่แล้ว โอ้ยลืมมอง อันใหญ่ขนาดนี้ไม่เห็นได้ไงเนี่ยแม็ก ฟุบฟุบ ฟุบ ฟุบฟุบเอ้ยฟุบ ฟุบฟุบเพื่อความปลอดภัยแดนรัวๆแดนรัวๆจะได้เป็นอมตะสักเสี้ยววินาทีก็ยังดีโอ้โหหนาม ไปด้านนู้นน่ะไปด้านขวาโอ้ยอย่ามาด้านนี้โอ้ยโดน อึ๊บ โอ้โห รู้สึกเริ่มตึง โห ยังโชคดีนะเพลงนี้มี checkpoint เยอะอยู่โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหแตก เกิดใหม่จ้า ปุ๊บ <coughs> ตั้งหลักก่อน โอเค ไปขวาไปซ้ายไปซ้ายซ้ายไปซ้ายเลยขวา ซ้ายขวา ซ้ายถ้ากาตรงนี้ถูกก็ไม่ยากนี่นะอยู่เฉยๆยังรอด ไอ้ตรงนี้อันตรายหน่อยฟุบโอ้โอ้หลบไม่ได้อีกแล้วโอ้โอ้โห ไอ้กลมๆมันมาจากตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหน้ำ น้ำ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  ขึ้นลงขึ้นผ่านเพลงตรงนี้แล้ว ที่เหลือหลบจังหวะตรงนี้ โอ้โหอย่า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  checkpoint จ้า ได้ checkpoint ก่อนโอ้ได้ checkpoint ก่อนก็ยังดี ฟุบ โอ้โห ตายพอดี ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ฟุบโอ้โหโดน คุ้มไหมเนี่ยชีวิตไม่เหลือแล้ว ฟึบฟึบ โอเค โอ้ no ไม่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  โอ้ยเริ่มใหม่ ใช่มันยังไม่จบมันยังไม่จบมันยังไม่จบ ใช่ มันยังไม่จบผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกแค่ตอนเนี้ยท้อแล้ว <sighs> ไม่จำเป็นอยู่ดี เอ้ยระวังระวังระวัง ระวังปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยรอดได้ไง โอ้โหโอ้โหใครบอกว่ารอดวะเมื่อกี้ <sighs> ยากกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะเนี่ยปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหโดนพอดีปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคโอเคได้อยู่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  ได้อยู่โอ้ มันจะได้อยู่แล้วเมื่อกี้อ่ะอึ๊บ ชึบชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ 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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ย ปุ๊บ เอ้ยเกือบผ่านแล้ว โอ้อาการเริ่มแล้วอาการมันเริ่มแล้วเริ่มร้อนแล้ว โอ้ยตอนเห็นคนเล่นเกมนี้ครั้งแรกก็คิดว่าง่ายแต่มาลองเล่นเองเท่านั้นแหละนรกชัดๆโอ้ ปึ๊บ พยายามจะไม่โดนพวกช็อตแรกๆ อยู่แต่บนโอ้ยอยู่แต่บนไม่ได้อีกโอ้ ดีนะได้ checkpoint แล้วเอ้ยอันนี้เพิ่งตายรอบเดียวใช่ไหมไม่แน่อาจจะผ่านโอ้โหเริ่มมาโดนเลยยิ่งกว่าแคมป์ เกมแคมป์จุดเกิดอะแคมป์จุดเกิดทำไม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  โอ้ no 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 ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บโอ้ยโดนไม่ เหลืออีกไม่กี่ชีวิต ขอร้องเกมผ่านเถอะ เอ้ยจะผ่านอยู่แล้วจะผ่านช่วงแรกอยู่แล้ว โอ้ ผ่านยากจัง โอ้เหลือแค่ไม่กี่ชีวิตแล้ว โอ้ตาย โอเคต่อไปผมจะไม่พูดแล้วผมขอตั้งใจนะครับคุณผู้ชมขอร้อง เอ้ย ได้ checkpoint แล้วได้ checkpoint แล้วได้ checkpoint แล้ว แต่ก็อย่าตายอยู่ดีเพื่อชีวิตได้อยู่ต่อไป ว้าแตก ตรงนี้ผ่านไงเนี่ยผมกะ pattern มันไม่ค่อยได้ จริงจัง
มือถือมีนาฬิกาจับเวลาใช่ไหม No ที่แต่นี่คือคืนฮาโลวีนจะให้เจคอบกินขนมสัก3 ชิ้นก็ได้ โอ้คือนี่ ไม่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 ลูกเกดแผ่นแอปเปิลอบกรอบฟรุตเค้ก โอ้อย่าต้องไม่วิ่ง ไม่ตะโกน และห้ามคุยโศกนาฏกรรมโลกหรือข่าวในกระแส ได้ค่ะ นี่คือเบอร์ติดต่อฉุกเฉิน ศูนย์คุมพิษ หมอประจำและทันตแพทย์
<coughs>
และนี่checklist ก่อนนอน อ่านซะ ต้องใช้เวลา3 ชั่วโมงเพื่อพาเขาเข้านอนเหรอ ถ้าเขายอมไปนอนนะ เจคอบ เจคอบ นี่คือเคลลี่พี่เลี้ยงของลูก สวัสดีเจคอบ อย่าไปเลยนะคะแม่ฮาโลวีนมันน่ากลัว ลูกจะไม่เป็นไรนะจ๊ะแม่สัญญา แม่จ๋าของลูกคนนี้รักลูกมากๆเลย ตามมาเคลลี่ เคลลี่
เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
กับตอนเที่ยงคืนทำตามกฎล็อกประตูและห้ามให้เด็กมาเคาะ
เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วกะจังหวะเป็นแล้ว
เจคอบ
โอ้ถอดตรงนี้ไม่เคยมาถึงมาก่อน
เที่ยงคืน
ยังไม่เสียสักชีวิตเลยนะเนี่ยสุดยอดแม็ก ความพยายามสูงมาก <laughs> รู้สึกภูมิใจ อย่าเพิ่งประทับใจตัวเองมากเผื่อไม่ผ่านช็อตนี้ ยังไงก็ต้องผ่านแล้วแหละโอ้โอ้ no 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 กูสาจะ no miss ได้แล้ว ต้องคิดดูว่าฝึกเล่นเพลงนี้นานแค่ไหนจนถึง no miss ได้ขนาดนี้รู้ไหมว่ามันถ้าโดนก่อนตายมันจะรู้สึก sad แค่ไหน โอ้ no miss เยี่ยม ผมผ่านสักที ในที่สุดก็จะได้ช่วยเจ้าเรือแล้วเจ้าเรือน้อยเรามาช่วยนายแล้วชิ้นส่วนครบ3ชิ้นส่วนครบ3แล้ว Enter รวมร่าง โอ้ก่อนจะได้นายมารู้ไหมว่ามันลำบากแค่ไหนไป อย่าเอ้ยเดินบังคับได้ด้วยไปเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยปุ๊บ โอ้ยเจ็บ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  โอ้ยหลบทางหน่อยหลบทางหน่อยฮัลโหลอ๋อไม่หลบทางไม่หลบทางให้ใช่ไหม ฮึบ อึบโอ้ย โอ้โห ประเด็นแหลกพอดี
ที่จริงฉันรู้เรื่องเกี่ยวกับฝันร้ายเยอะเลย
หยุดแหลกก่อน
ฉันเข้าใจ
หยุดแหลก โอเคลื่นแล้วฮึบ
เหนื่อยมาก
ชึบชึบชึบ เออผ่าน อะไรซิกแซกทำไมซิกแซกทำไมซิกแซกทำไมโอ้ยโอเคซิกแซกไปก็ได้โอ้ย เอ๊เต้นไปเต้นไป เออเออเออไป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 เออ
มอนสเตอร์
เออเอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยขอโทษเรือเจ็บไหมนั่นน่ะโอ้โห ได้เรือมานี่คือพวกเราผมใช้ได้เต็มที่เลย <laughs> ใช้ให้มันเจ็บได้เต็มที่เลยเนี่ย เออแดดไปแดดไปดิ
สงสัยว่า
เฮ้ยจ้าโอ้ยยากจังเว้ยเออขอบคุณที่ส่งมาไปเจ้าเรือไปกัน ฮะเกิดอะไรขึ้น
เอางี้มันอาจช่วยให้
ภูเขาไฟทำไมอ่ะ
เป็นเด็กเล็กๆฉันก็คิด
โอ้โหเฮ้ยมันเป็นน้ำสะอาดนี่ เออนั่นมันไอ้บอสนี่นะไอ้ตัวบอส อ๋อ นี่คือจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย มันเก็บชิ้นส่วนไอ้ สามเหลี่ยมอันนึงนี่นะเอาไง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 เพื่อน เอาไงเจ้าเรือ อ่ะไปที่นี่แล้วกันเจอกันนะเจ้าเรือทีหลัง เจอกันทีหลังนะเจ้าเรือ goodbye อุ้ย มืดอย่างนี้น่ากลัวแฮะ เดี๋ยวนะ นี่คือต้องสู้กับบอสใช่ไหม โห มีบอสในถ้ำด้วยเหรอ เกินไปไหมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมบอกโอ้เหนื่อยมากๆคือแบบวันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบ ไอเพลงอย่างยากเลยแต่ละเพลงซึ่งคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่เท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่เท่านี้แหละครับบ๊ายบาย see you again ทุกคน ผมเหนื่อยจริงๆ